สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 9 ซึ่งเป็นงวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นะครับ เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่างจากหลายๆแอดด้วยกันนะครับ มารับชมกัน ซึ่งสไลด์แรกนะครับก็เป็นเลขติดบน เลขเด่นใน 3 ตัวบน ให้มา 4 ตัว ของบ้านนี้มีรักนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ 1 2 3 4 เด่นบน ก็เข้าไปที่เลข 3 นะครับ ออก 388 สูตรเดินดีก็มาให้รับชมกัน ถ้าดูใน 8 งวดที่ผ่านมาหลุดบนไป 1 งวด เข้าบนได้ 7 งวดนะครับ จาก 8 งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรักให้เลขติดบน ให้เลขเด่นบน 4 ตัว มีเลขเด่น 0123 0123 นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลัก 10 หน่วยบนกันนะครับ ซึ่งจะให้มา 5 ตัวด้วยกัน เลขชุดนี้มาใน 2 ตัวบนบ้านนี้มีรักนะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน 3 งวดที่ผ่านมา เข้าหลัก 10 หน่วยบนได้ 1 งวด หลุดไป 2 งวดนะครับ งวดล่าสุดก็หลุดไป ซึ่งเลขที่ออกมา จะเบิ้ลจะหามหรือว่าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง มันจับยากนะครับ โดยส่วนมากเราจะไม่ค่อยมองกันนะครับ แต่งวดหน้าแอดบอกเลยนะครับไม่มีทางครับไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม ถ้าจะเบิ้ลก็อาจจะเบิ้ลล่างนะครับ สำหรับวันนี้ให้เลขเด่นหลัก 10 หน่วยบน 1 3 4 5 6 1 3 4 5 6 นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขติดบน เลขเด่นบนอีกหนึ่งสูตรนะครับของคนทำนา ของบ้านนี้มีรักให้มา4ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ 9012 หลุดไปนะครับออก 388 สำหรับวันนี้คนทำนาบ้านนี้มีรักให้เลขเด่นบน4ตัวมีเลขเด่น 3 4 5 6 3 4 5 6 มาใน3ตัวบนนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบนอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรของบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมา ก็ให้เข้าไปที่เลข8นะครับให้เข้าที่หลัก10และหลักหน่วยบน ซึ่งสูตรนี้จะให้มา5ตัวด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรักให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน5ตัวมีเลขเด่น2 3 4 5 6 2 3 4 5 6มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปก็เป็นคู่โต๊ดบนบ้านนี้มีรักนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็แอดก็เพิ่งเห็นนะครับ แต่จริงๆแล้วบ้านนี้มีรักเขาทำสูตรไว้แล้วนะครับ แต่เขาดูว่าเลขจะเดินดีหรือเปล่า ถ้าเลขเดินดีก็จะนำมาให้ FC ได้รับชมกัน แต่ในงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ เลขที่หลุดไปแล้วเราก็ต้องมาดูงวดต่อไปนะครับ ไม่มีทางหลุดนะครับ สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรักให้คู่โต๊ดบนนะครับ ก็จะมีคู่ 03 04 05 06 13 14 15 16 เป็นต้นนะครับ จริงๆแล้วแอดชอบเลข1บนนะครับในงวดนี้ FC ก็ดูกันนะครับ เลขเด่นที่ชนกันก็คือเลข3 หลังจากนั้นมาดูเด่นแต้มบนกันนะครับ เด่นแต้มหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน เด่นแต้ม3ตัวบน เป็นสูตรของน้องอ่างนะครับ บ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาเน้นไปที่แต้ม1กับ3นะครับ แต่ไปเข้าที่แต้มรองนะครับ ให้เข้าที่แต้ม9ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมาสามารถเข้าแต้มบนได้ทั้ง3งวดติดเลยนะครับ สำหรับวันนี้สูตรของน้องอ่างให้เด่นแต้มบน3ตัวมีแต้มเด่น049 049 เด่นแต้ม3ตัวบนนะครับ แล้วก็จะมีแต้มกันไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลัก10ล่าง และเลขเด่นหลักหน่วยล่างกันนะครับ ซึ่งจะให้มา8ตัว ในงวดที่ผ่านมาสามารถเข้า2ตัวล่างได้นะครับ ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง เลขเด่นหลัก10ล่างมีหลุด1งวดนะครับ ส่วนเลขเด่นหลักหน่วยล่างยังไม่หลุด สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรักให้เด่นหลัก10ล่าง และให้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ FC ก็ไปจับคู่กันนะครับ ประกบกันนะครับ แล้วเราจะได้เห็นเลขนะครับ อย่าไปมองว่าเลขมันเยอะนะครับ เราต้องตัดกันเองนะครับ ต่อไปก็นำชุดเมื่อสักครู่นะครับ ที่เป็นเลขเด่นหลัก10ล่าง และเลขเด่นหลักหน่วยล่างมาจับชุดให้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าล่างที่เลข06นะครับ ซึ่งสูตรนี้แอดก็วางให้ทุกท่านได้รับชมเป็นงวดแรกนะครับ ตามใบก็คือต้องหาวิธีตัดกันเองนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางเราต้องตัดกันเองนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อนำมาจับชุดกันแล้วนะครับเราจะได้2ตัวล่าง ชุดล่างก็จะมี 00 01 02 03 04 07 08 09 นะครับ จนถึงสุดท้าย 90 91 92 93 94 97 98 99 นะครับ พยายามตัดกันนะครับทุกท่าน แอดขอย้ำเลยนะครับอย่าไปมองว่าเลขมันเยอะนะครับแต่เราต้องมองว่าเลขเนี่ยคือเป็นแนวทางให้เราได้เห็นเลขนะครับแล้วเราก็จะนำเลข แบบนี้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับว่าโอ้เลขเยอะเหลือเกินไม่ต้องนะครับ <laughs> เพราะเวลาแอดอ่านแล้วแอดถ้า รู้สึกมันไม่ดีเราก็ไม่โอเคเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็เหนื่อยเหมือนกัน FC ก็เหนื่อยใช่ไหมครับในการรับชมคลิปแต่คนทำคลิปก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นต้องให้ กำลังใจคนที่ทำคลิปด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่น ล่างนะครับ หลัก10และหลักหน่วยล่าง ให้มา4ตัวเป็นเลขติดล่างของแอดคนวันอังคารนะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถเข้าล่างได้ทั้ง3งวดติดเลยนะครับ ให้เข้า6ให้เข้า5งวดล่าสุดให้เข้าที่เลข0นะครับ ออก06สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคารก็ให้มาแล้วนะครับให้เลขติดล่างให้เลขเด่นล่าง ให้เลขเด่นหลัก10หน่วยล่าง2ตัวล่าง4ตัวมีเลขเด่นดังนี้นะครับ0467 0467เป็นเลขติดล่างเลขเด่นล่างนะครับ ก็ ฝาก FC รับชมกันนะครับ แต่จริงแอดก็ชอบเลข6นะครับ ชอบเลข6ล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้หรือแอดพูดเยอะเกินไปก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับ แต่ก็รักทุกคนนะครับ แอดต้องขอลาไปก่อนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ